ส่วนอีกหนึ่งการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญนะครับที่ถือว่าน่าจับตามองมากๆเกี่ยวข้องกับสายงานด้านความปองดองสมานฉันท์ของคสช.และก็รัฐบาลนะครับหลังล่าสุดนะครับมีการเปลี่ยนตัวเลขานุการคณะพูดคุยเพื่อสันติสุขจังหวัดชายแดนภาคใต้รวมถึงรองผู้อำนวยการศูนย์ปองดองสมานฉันท์เพื่อการปฏิรูปหรือว่าสปป.นะครับต้องบอกเลยนะครับว่าทั้งสองท่านถือว่าเป็นผู้ที่ทำงานด้านนี้มาเป็นเวลาหลายปีนะครับถือว่าเป็นบุคคลสำคัญมากๆดังนั้นนะครับอย่างเรื่องของกระบวนการพูดคุยเพื่อสันติสุขจังหวัดชายแดนภาคใต้หลังจากมีการเปลี่ยนตัวเลขานุการคณะพูดคุยก็คือพันโทนักรบบุญบัวทองนะครับอาจจะทำให้เกิดปัญหาอะไรตามมาหรือเปล่าซึ่งพันโทนักรบนะครับก็ให้สัมภาษณ์พิเศษกับทีมพิกัดข่าว NOW ยี่สิบหก ของเรานะครับก็ยอมรับนะครับว่าตอนนี้ไม่ได้ทำงานให้กับคณะพูดคุยแล้วแล้วก็ได้มีการปรับตำแหน่งจากรองผู้อำนวยการศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ห้าหรือรอง ศปป.ห้า กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรมาเป็นผู้ทรงคุณวุฒิกองทัพบก ส่วนการทำงานของคณะพูดคุยต่อไปนี้จะมีทิศทางอย่างไรนะครับผู้สื่อข่าวของเราก็ถามกับพันโทนักรบท่านก็บอกนะครับว่าตอนนี้เองนะครับไม่ทราบเรื่องเหมือนกันแล้วก็ไม่ได้รับข่าวสารอะไรเลยนะครับหลังจากที่ออกมาจากคณะพูดคุยดังนั้นต้องรอจับตานะครับว่าสุดท้ายแล้วนะครับที่มีกำหนดการกันว่าคณะพูดคุยใหญ่กับกลุ่มมาราปัตตานีที่จะเกิดขึ้นปลายเดือนนี้จะเกิดขึ้นจริงหรือเปล่านะครับซึ่งถ้าไปย้อนดูประวัติของพลโทนักรบนะครับท่านก็เป็นนักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ ยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาคุณนิติการครับท่านถือว่ามีบทบาทสำคัญมากๆนะครับในคณะพูดคุยในกระบวนการสันติสุขจังหวัดชายแดนภาคใต้ท่านก็
ค่ะ
มีเริ่มเข้ามามีบทบาทเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เมื่อครั้งที่ไปพูดคุยกับกลุ่ม บี อาร์ เอ็น ในสมัยรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยและท่านเองก็เข้ามามีบทบาทสำคัญในรัฐบาลชุดปัจจุบันด้วยนะครับที่เข้าไปพูดคุยกับกลุ่มมาราปัตตานีซึ่งพันโทนักรบถือว่าเป็นบุคคลสำคัญเป็นคีย์แมนคนสำคัญนะครับได้รับการแต่งตั้งเป็นเลขานุการรวมถึงเป็นโฆษกของคณะพูดคุยและก็ทำหน้าที่นะครับเป็นหัวหน้าคณะทำงานเทคนิคหรือคณะพูดคุยชุดเล็กเพื่อที่จะประสานงานนะครับกับกลุ่มมาราปัตตานีและก็รัฐบาลของทางการมาเลเซียครับ
ค่ะซึ่งการปรับนี้นะคะก็อาจจะทำให้อนาคตของกระบวนการพูดคุยเพื่อสันติสุขไม่ชัดเจนนะคะถึงแม้ว่าจะมีการนัดพูดคุยใหญ่ที่เราต้องจับตาดูในช่วงปลายเดือนเมษายนนี้ก็ตามทีอีกด้านหนึ่งนะคะนอกเหนือจากที่จะมีการปรับเปลี่ยนตัวเลขานุการคณะพูดคุยเพื่อสันติสุขจังหวัดชายแดนภาคใต้มีการปรับเปลี่ยนในทหารที่มีบทบาทสำคัญในศูนย์ปรองดองสมานฉันท์เพื่อการปฏิรูปหรือว่าสปป.ซึ่งคสช.ตั้งขึ้นมานะคะหลังจากที่เข้ามาควบคุมอำนาจหวังจะให้จัดเวทีพูดคุยทำความเข้าใจกับกลุ่มที่เห็นต่างทางการเมืองโดยเฉพาะกลุ่มคนเสื้อแดง นายทหารที่ถูกเปลี่ยนตัวนะคะให้พ้นจากหน้าที่ในสปป.ก็คือพลโทบุญธรรมโอฤทธิ์รองผอ.สปป.ซึ่งที่ผ่านมามีบทบาทมากนะคะในการพบปะพูดคุยทำความเข้าใจกับกลุ่มคนเสื้อแดงก่อนหน้านี้ก็เคยจัดเวทีปรองดองสมานฉันท์มาแล้วมากกว่า สี่พัน เวทีด้วยกัน มีกระแสข่าวมานะคะบอกว่าการเปลี่ยนคีย์แมนในสปป.เนี่ยส่วนหนึ่งเป็นผลมาจากการปรับย้ายทหารชั้นนายพลซึ่งเป็นวาระกลางปีที่เพิ่งจะมีผลไปในเดือนเมษายนนี้ที่มีการเปลี่ยนตัวพลโทจิรพันธ์มาลีแก้วจากรองเสนาธิการทหารบกมาเป็นรองหัวหน้าคณะนายทหารฝ่ายเสนาธิการประจำผู้บังคับบัญชาแล้วก็ให้พลโทณัฐอินเจริญรองแม่ทัพภาคที่หนึ่งเป็นนายทหารที่ใกล้ชิดกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะคะมานั่งตำแหน่งรองเสนาธิการทหารบกแทนซึ่งก็จะเป็นผู้อำนวยการสปป.โดยตำแหน่งด้วยนะคะในขณะที่รองผอ.สปป.คนใหม่ที่จะมาทำหน้าที่แทนพลโทบุญธรรมก็คือพลตรีบรรพตพูลเพียรอดีตโฆษกกอรมนค่ะเป็นการปรับเปลี่ยนในสองส่วนด้วยกันค่ะ
ครับก็ต้องรอดูนะครับว่าหลังจากมีการเปลี่ยนนะครับสองผู้นำคนสำคัญนะครับนี้จะส่งผลนะครับต่อเรื่องของการเดินหน้าเจรจาสันติสุขจังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างไรกันบ้างรวมถึงในเรื่องของการปองดองสมานฉันท์นะครับกับกลุ่มผู้เห็นต่างทางการเมืองกลุ่มต่างๆด้วยนะครับ
ค่ะ